อ่ามาต่อกันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องภาษาศาสตร์นะครับ Linguistic หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็สืบเนื่องจากคลิปเก่านะครับ เรื่อง ปรัชญาจีนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องว่าคนจีนเนี่ย ทำไมเขาถึงเป็นแชมป์หลาย ๆ รายการนะครับ แล้วก็ ซ้อมวันหนึ่งสองรอบสามรอบสี่รอบนะครับ กินทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซ้อมหนักหน่วงมากกินคือเป็นอาชีพไปเลยนะครับ แต่ทำไมถึงไม่มีคำว่า overtrain นะครับ ง่ายๆเลยครับ ภาษาศาสตร์เหมือนกันครับ คือเขาไม่รู้จักคำว่า overtrain overtrain เขาก็เลยไม่มีอาการ overtrain <laughs> แค่นั้นเองนะครับ ภาษาเนี่ยมันเป็นเครื่องมือ ในการสื่อสารของมนุษย์ใช่ไหมครับ แต่ว่ามี บิดาแห่ง วิชาภาษาศาสตร์เลยนะครับ วิชาบิดาแห่งปรัชญาภาษาศาสตร์นะครับ ชองชาร์กเดริดานะครับ เขากล่าวไว้คำหนึ่งว่า คนสร้างภาษานะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วภาษาน่ะสร้างคน นะครับ อธิบายต่อไปอีกก็คือถ้าเราไม่รู้จักคำว่า overtrain เราไม่รู้จักคำว่า limit นะครับ เราก็จะไม่มีอาการนั้นนะฮะมันอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่อง mental state เฉยๆนะมันไม่ได้บอกว่าไม่รู้จักคำว่า age แล้วก็ไม่เป็น age ไม่ใช่นะครับ มันเป็น limit ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ในหัวตัวเองนะครับ เราทุกคนเนี่ยสร้าง limit ของของเราเองขึ้นมา พอเราอย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บ เฮ้ยซ้อมเกินครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมัน overtrain นะครับ แต่ว่าหารู้ไหมมัน เป็นหรือไม่เป็นเนี่ย มันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนที่เขา ซ้อมกันได้อย่างนั้นนะครับวันละสามรอบมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็เกิดจากร่างกายมันปรับตัวนะครับ ร่างกายมัน adapt ตัวเอง เราบางทีเราดูถูกร่างกายเราเกินไปนะครับ ว่ามันทำอะไรได้ บางมันทำอะไรบ้างไม่ได้นะครับ คือจริงๆมันก็ มีความสามารถมากระดับหนึ่งนะครับ ที่จะปรับตัวกับสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้นะครับ Human เราเป็น survival machine นะครับ อย่างหนึ่ง อย่างเช่น ยกตัวอย่างเพิ่มเกี่ยวกับภาษาศาสตร์นะครับ อย่างเช่น fasting แล้วกัน fasting ถ้าเรารู้จักคำว่า fasting แล้วเราใช้ fasting เนี่ย lean gain หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนเพราะว่าเรารู้จัก คำนี้นะครับ เราเปลี่ยนเพราะว่าเรารู้จักวิธีนี้ ถึงได้บอกไงว่าภาษาสร้างคนนะครับ มันทำให้ไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปเลย ตอนนี้ผม fasting มาประมาณ สิบหก ชั่วโมงแล้ว ไม่ได้กินอะไรเลย มันทำให้ไลฟ์สไตล์ผมเปลี่ยนไปเลย มีเวลามานั่งทำงาน มีเวลามานั่งอัดคลิปวิดีโอพูดมากขึ้น แค่คำเดียวคือ เรารู้จักคำว่า intermittent fasting นะครับ มากขึ้น มันทำให้ไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปเลย ถ้าเราไม่รู้จักคำนี้นะครับ วันนี้ก็ยัง กินข้าวเช้าเสร็จโอ้ยง่วงไปนอนงานก็อาจจะ ไม่ค่อย effective เท่าตอนนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ หลายคนมองข้ามแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าจริงๆแล้วภาษาเนี่ยมันมีความหมายมากแค่ไหนนะครับในการที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนความคิดคนนะครับหรือแม้แต่เปลี่ยนว่าให้นักกีฬาชาติใดชาติหนึ่งรู้จัก หรือไม่รู้จัก คำว่า overtraining นะครับเขาถึง hard work ตะบี้ตะบันซ้อมกันได้เหรียญมา ทุกกีฬา นะครับเพราะว่าเขาไม่มี limit ให้ตัวเอง นะครับนี้เรื่องความสำคัญของภาษาศาสตร์นะครับ